สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกับผมครั้งใน Cross กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้ไม่ได้อยู่กับเกมนะผมจะแปลงร่างเข้าสู่โหมดพ่อบ้านกันอีกหนึ่งครั้งด้วยการมาแชร์ trick สั้นๆเกี่ยวกับการยาแนวกระเบื้องแบบง่ายๆรับรองว่าทำได้ทุกคนไม่ต้องจ้างช่างมาฝากกันนะฮะผมได้ศึกษาจาก YouTube ซึ่งครั้งแรกที่ทำเนี่ยแบบทฤษฎีเป๊ะมากแต่ว่าทำเองไม่สำเร็จแต่พอมาครั้งที่2เนี่ยผลงานออกมาน่าพอใจก็เลยอยากจะมาแชร์ trick กันนะครับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะประสบปัญหาเหมือนกับเราพื้นกระเบื้องในบ้านเนี่ยเช่นกระเบื้องห้องน้ำหรือว่าห้องครัวที่ผ่านการใช้งานมาสักพักเนี่ยตรงร่องยาแนวเนี่ยจะเกิดคราบเหลืองหรือคราบราดำจากเชื้อราใช่ไหมซึ่งมองไปเนี่ยก็ดูไม่สะอาดไม่สวยงามแล้วก็มันบ่งบอกถึงความเสื่อมสภาพแล้วถ้าหากกาวยาแนวเสื่อมสภาพมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการรั่วซึมตามมาได้ด้วยดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือต้องยาแนวกระเบื้องใหม่ซึ่งถ้าหากบ้านเราเนี่ยพื้นที่ปูกระเบื้องไม่เยอะหรือว่าแบบอยู่พื้นที่จำกัดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจ้างช่างนะเพราะเป็นงานที่เราสามารถทำเองได้แล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับข้อหนึ่งก็คือกาวยาแนวหรือปูนยาแนวอันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่ายาแนวเก่าของเราเนี่ยเป็นสีอะไรเราก็ซื้อสีนั้นมาของผมเนี่ยซื้อตราจระเข้แบบพรีเมียมนะครับสีขาวมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อราอุปกรณ์อย่างที่2ก็คือเหล็กขูดยาแนวหรือที่เซาะร่องยาแนวเดิมซึ่งบางคลิปที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเขาแนะนำเป็นคัตเตอร์ของผมเนี่ยด้วยความที่ยาแนวเก่ามันแข็งครับใช้คัตเตอร์ไม่ออกดังนั้นก็เลยใช้อันนี้นะครับทั้งกาวยาแนวและที่เซาะร่องยาแนวถ้าหากใครสนใจลิงก์ซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับคลิกเข้าไปได้ต่อมาอุปกรณ์ที่3ก็คือภาชนะเก่าๆในบ้านที่จะเอามาผสมปูนยาแนวนะครับอันนี้ผมมีขวดเก่าเพื่อใส่ปูนที่ผสมแล้วอันที่2คือขวดแก้วเก่าเอามากะอัตราส่วนแล้วก็อันที่3คือแปรงเก่าใช้ผสมปูนนะฮะต่อมาก็คือถุงมือและสุดท้ายก็คือฟองน้ำเก่าเอามาแต่งหน้างานตอนท้ายนะครับพอได้อุปกรณ์ไปเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกขูดร่องยาแนวเก่าออกให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำความสะอาดพื้นกระเบื้องอันนี้ถ้าหากที่บ้านไหนมีที่ดูดฝุ่นเนี่ยเอามาดูดเลยนะครับเพราะว่าเศษผงปูนยาแนวเก่าที่เราขูดออกมาเนี่ยถ้าหากเข้าไปสะสมในร่องยาแนวเยอะๆเนี่ยปูนยาแนวใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะแบบหลุดได้ง่ายการยาร่องยาแนวที่เป็นพื้นแห้งเช่นห้องครัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากไม่ค่อยซับซ้อนแต่ถ้าหากเป็นพื้นห้องน้ำที่ต้องเปียกตลอดเวลาเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้งดใช้ห้องน้ำประมาณครึ่งวันถึง1วันนะฮะรับรองว่าทำงานง่ายกว่าเยอะถ้าพื้นแห้งเนี่ยมันสะดวกกว่าตั้งแต่ขั้นตอนการขูดยาแนวเก่าเลยซึ่งห้องน้ำของผมเนี่ยรอให้พื้นแห้งขูดยาแนวเก่าออกก่อนแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่งครับหลังจากนั้นตอนเช้าเนี่ยค่อยมายานะฮะต่อมาขั้นตอนที่2ผสมกาวยาแนวหรือปูนยาแนวเนี่ยเข้ากับน้ำโดยที่ซองเนี่ยเขียนอัตราส่วนว่าปูน3ส่วนน้ำ1ส่วนซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใส่ปูนไปก่อนแล้วค่อยๆเติมน้ำไปทีละนิดครับผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันซึ่งเนื้อปูนที่ผสมเนี่ยผมไปดูมาหลายๆคลิปเนี่ยแล้วแต่สูตรนะฮะบางคนอยากได้เหลวบางคนอยากได้เหนียวส่วนผมเนี่ยชอบเหนียวเพราะเราจะใช้นิ้วในการปาดร่องยาแนวนะครับจะได้สะดวกซึ่งขั้นตอนการผสมปูนยาแนวเนี่ยแนะนำว่าถ้าคนที่ไม่เคยผสมเนี่ยแบ่งผสมทีละน้อยๆก่อนนะครับอย่าผสมทีเดียวทั้งถุงเผื่อเสียของนะต่อมาขั้นตอนที่3ครับสวมถุงมือเอาถุงมือที่แบบกระชับหน่อยนะครับใช้นิ้วตักยาแนวแล้วป้ายตรงแนวกระเบื้องซึ่งแนะนำว่าป้ายเป็นแนวเฉียงแบบนี้ หลักการก็คืออัดปูนเข้าไปให้เต็มร่องครับง่ายๆแค่นี้ครับพอเสร็จ1แถวใช่ไหมครับเราก็ใช้นิ้วเนี่ยลากปาดหน้ายาแนวให้เรียบทำแบบนี้ต่อไปทีละแผ่นจนหมดซึ่งจากต้นคลิปที่ผมบอกว่าตอนแรกไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่าพอไปดูในคลิปสอนเนี่ยช่างก็ใช้ฟองน้ำบ้างหรือใช้เกรียงปาดซึ่งมันดูง่ายดูเร็วแต่ว่าพอมาทำเองเนี่ยด้วยความที่เราไม่ชำนาญทำให้ทำไม่ถนัดแล้วก็งานช้าคือยังทำไม่ถึงไหนปูนจะแห้งอยู่แล้วนะดังนั้นครั้งที่2ผมก็เลยลองใช้นิ้วนี่แหละแล้วสรุปว่ามัน work ก็เลยจะเอามาแชร์นะครับบริเวณกระเบื้องขอบๆที่มันเลอะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับพอเราทำเสร็จเนี่ยเราก็ใช้ฟองน้ำเก่าที่แบบมีน้ำหมาดๆเนี่ยคอยเก็บงานเก็บขอบซึ่งขั้นตอนการเก็บขอบเนี่ยบางคนยาแนวไปให้เสร็จประมาณ15นาทีค่อยมาเก็บก็ได้ครับอย่าปล่อยให้มันเลอะนานเพราะว่าถ้ามันเลอะนานเนี่ยเดี๋ยวจะขัดไม่ออกนะครับซึ่งงานเก็บขอบตรงนี้แหละทำให้งานสวยงานเนี้ยบอันนี้ก็แบบค่อยๆเก็บไปได้เลยพอทำเสร็จนะครับมันก็จะสวยงามประมาณนี้ครับถ้าหากเทียบกับอันเก่าเนี่ยมันก็จะดูสะอาดตาขึ้นหลังจากยาแนวเสร็จนะครับทิ้งให้พื้นแห้งประมาณ24ชั่วโมงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นผมยังมีการเก็บงานในห้องน้ำบางส่วนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยครับปาดไปแนวเฉียงก่อนพอเต็มก็ลูบปาดหน้าให้สวยงามนะฮะแล้วก็ที่มุมเนี่ยทำแบบนี้เลยเอาปูนไปป้ายก่อนแล้วก็ปาดแล้วค่อยเก็บส่วนที่เลอะเอานะฮะห้องน้ำที่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับดูสะอาดสวยงามมากๆในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังหาวิธียาแนวกระเบื้องแบบง่ายๆด้วยตัวเองอยู่นะครับวิธีนี้เนี่ยผมทำเองดังนั้นถ้าหากผิดพลาดประการใดก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ